สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ ตาบึ้งกับยายล้อมได้ครองรักมานานถึง ห้าสิบ กว่าปีแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้ ตาบึ้งกับยายล้อมก็อยู่ในวัย หกสิบ กว่าปีแล้วค่ะ ซึ่งสองตายายคู่นี้ได้พักอาศัยอยู่ที่นาของตัวเองแห่งหนึ่ง สองตายายคู่นี้ไม่ชอบอยู่ที่ในหมู่บ้าน เพราะด้วยความที่ไม่เคยชินการอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ สองตายายรู้สึกว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย การใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังก็ลำบาก อยู่กับสายตาผู้คนได้จ้องมอง หรือไม่ว่าตัวเองจะทำอะไร ก็เหมือนว่ามีใครคอยมาสอดส่องดูแล ตัวเองตลอดเวลา เลยทำให้ตาบึ้งไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่ในการอยู่ในหมู่บ้านกับผู้คนเยอะๆ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตาบึ้งกับยายล้อมได้ออกไปอยู่ที่ทุ่งนากันแค่สองคน ในช่วงหน้าแล้งมีอากาศร้อนระอุก มีฝนตกมาบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ถึงขนาดตกทุกวัน เว้นสองอาทิตย์ตกครั้ง หรือ ตกวันเว้นวัน แค่สองสามวัน ก็ทำให้ต้นไม้ใบหญ้าที่เกิดจากธรรมชาติ ได้ออกดอก ออกยอด ออกมาอย่างสวยงาม ทำให้ตาบึ้งกับยายล้อม มีอาหารการกิน ที่หาได้จากธรรมชาติ ตาบึ้งกับยายล้อมไม่ชอบซื้อกับข้าวค่ะ ทั้งสองคนเป็นคนประหยัดทั้งคู่ หาอะไรได้ก็กินกันไป แต่อาชีพของสองตายายนี่ถนัดมากในเรื่องของการเลี้ยงวัวค่ะ เพราะวัวของตาบึ้งกับยายล้อมนั้นได้มาจากลูกหลานที่ให้ฝากนำมาเลี้ยงไว้ ทำให้สองตายายคู่นี้การใช้ดำรงชีวิตในแต่ละวันไม่ค่อยที่จะลำบากสักเท่าไหร่ เพราะเงินทองที่ได้ใช้จ่ายอยู่นี่ก็ได้มาจากลูกหลานที่ส่งมาให้ ทำให้ตาบึ้งกับยายล้อมไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือ สองตายายคู่นี้มีแขนขาที่กำลังจะอ่อนแรงอ่อนล้าแล้วด้วยวัยอายุ จะเข้าเลขเจ็ดอยู่แล้วนะคะ ตาบึ้งเป็นคนที่แขนขาไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ ลักษณะเดินเร็วเหมือนคนจะล้ม ถึงแม้ว่าเราจะเห็นแกแค่ภายนอก เหมือนจะเป็นคนไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ แต่ดูการกระทำของตาบึ้งแล้ว ดูออกจะแข็งแรงซะงั้น ไม่รู้ว่าแกเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ไล่วัว ต้อนวัว ในทุกๆวัน ทุกๆเช้า ทุกๆเย็นค่ะ สำหรับยายล้อมผู้เป็นภรรยาของตาบึ้งนั้น ก็ไม่แตกต่างอะไรกับตาบึ้ง แข็งแรงพอๆกันค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง ตากับยาย ได้เดินผ่านหลังจากการต้อนวัวเข้าคอกเสร็จแล้ว ด้วยความที่คนเราต้องอยู่ด้วยปากท้อง มีอะไรก็กินกันไป ตาบึ้งแลไปเห็นยอดขี้เหล็ก ยอดงามงามอยู่ข้างริมถนน ริมทางที่พวกแกกำลังจะเดินกลับบ้านนั้น สองตายายคู่นี้ได้แวะเก็บขี้เหล็ก รู้สึกว่าวันนั้นทั้งสองคนรู้สึกดีใจมากๆ ที่กำลังได้อาหารเกิด จากแกงขี้เหล็กที่พวกแก ชื่นชอบ เป็นอาหาร เป็นอาหารหลักๆ เป็นอาหารพื้นบ้านที่ทุกคนต่าง ก็คิดว่าอาหารเมนูนี้เป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับอาหารอีสานเหมือนกันค่ะ ในระหว่างที่ตากับยายกำลังเก็บยอดผักขี้เหล็กอยู่นั่น ก็มีป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาเหมือนกัน และแวะเข้ามาหาตาบึ้งกับยายล้อม ตาบึ้ง เอาไว้ให้ฉันเก็บด้วยนะ เสียงป้าฝนถามตาบึ้งขึ้นมา ด้วยความที่รู้สึกตื่นเต้น เห็นตาบึ้งกำลังเก็บยอดขี้เหล็กอยู่ อ้าว ยายฝน วันนี้ก็อยากกินยอดขี้เหล็กด้วยเหรอ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฉันเดินมากะว่าจะมาเก็บยอดขี้เหล็ก ก็เห็นตาบึ้งกับยายล้อมเก็บไปแล้วนี่ แล้วฉันจะได้อะไรล่ะตาบึ้ง อ้าว ยายฝน ไม่ทันแล้วละ ฉันกับยายล้อมเก็บไปหมดแล้ว เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ ถ้ายายฝนน่ะอยากกิน ก็ไปกินบ้านตาก็แล้วกันนะ คำพูดนี้ทำให้ป้าฝนได้อึ้งไปกันใหญ่ ด้วยความที่อยากกินอยากลิ้มรสยอดผักขี้เหล็กที่สวยงาม เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เมื่อฝนตกไปสองสามวันก่อนนี้ ทำให้ยอดขี้เหล็กแถวแถวตามถนนได้เกิดถอดยอดออกมาอย่างอุดมสมบูรณ์ เขียวงามชอุ่ม ป้าฝนก็นึกน้ำลายไหลเลยทีเดียว ด้วยความที่อยากจะประหยัดสักมื้อ การที่หาได้จากธรรมชาตินี้ป้าฝนถนัดมากค่ะ ถือว่าเป็นคู่แข่งตาบึ้งกับยายล้อมเลยก็ว่าได้ เอาอย่างนั้นเหรอตาบึ้ง ให้ฉันไปกินที่บ้านเลยเหรอ แล้วยายล้อมว่ายังไงล่ะ เมื่อยายล้อมได้ยินป้าฝนถามอีกครั้ง ยายล้อมก็หันไปมองด้วยสายตาที่หวานล้อมจากการหึงหวงตาบึ้ง ยายล้อมได้แต่พยักหน้าและอมยิ้มเบาๆ มือทั้งสองข้างของยายล้อมก็ได้เก็บยอดขี้เหล็กต่อไปเรื่อยๆ จนตัวเองพอใจ ส่วนป้าฝนนั่นก็ได้แต่เดินดูและเดินชม ผลงานของตายายคู่นี้ คิดจะแย่งยอดผักขี้เหล็ก ป้าฝนก็ไม่กล้า ในตอนนั้นก็เล็งไปที่ตาบึ้ง ทำให้ป้าฝนเองเห็นสายตาของตาบึ้งที่กำลังเชิญชวนป้าไปที่บ้าน ป้าฝนเลยตัดสินใจ คิดในใจตัวเองขึ้นมาว่าถ้าไม่ไปบ้านตาบึ้งรอบนี้คงไม่ได้กินแกงผักขี้เหล็กแน่ๆ ตัวเองเลยหันไปบอกตาบึ้งว่า ตาบึ้ง ถ้าอยากจะให้ฉันไปกินแกงขี้เหล็กด้วยที่บ้านน่ะ ตาบึ้งอ่ะจะแกงขี้เหล็กใส่อะไรเหรอ ก็ไม่มีหรอก เมื่อป้าฝนถามตาบึ้งออกมาแบบนี้ทำให้ยายล้อมรู้สึกเคืองหูมาก ยายล้อมเลยพูดขึ้นมาว่า เอ็งอ่ะจะกินได้เหรอ แกงแต่ขี้เหล็กนะ เมื่อยายล้อมพูดออกมาแบบนี้ ป้าฝนได้ยิน ป้าฝนก็ตอบกลับไปว่า ยายล้อม ฉันน่ะ ไม่ได้ไปแค่ตัวเปล่านะ ฉันมีหอยขมไปด้วยแหละ เมื่อป้าฝนตอบกับยายล้อมไปแบบนี้ทำให้ตาบึ้งรู้สึกพอใจอย่างมาก เมื่อได้ยินว่าป้าฝนมีหอยขม ซึ่งตาบึ้งก็รู้ดีว่าแกงยอดผักขี้เหล็กใส่หอยขมมันถูกกันมาก ทำให้ตาบึ้งรู้สึกตาโตและรีบตอบกลับไปทันที เออดีแล้วละ ยายล้อม ให้ไอ้ฝนน่ะมันไปกินข้าวที่บ้านเราด้วย เราจะได้แกงใส่หอยขมยังไงล่ะ แกงขี้เหล็กใส่หอยขมมันอร่อยยิ่งกว่าอะไรเลยนะยายล้อม เอาอย่างนั้นเหรอตาบึ้ง แต่ฉันไม่ชอบเลยนะ แกงใส่หอยขมน่ะ ฉันชอบแกงใส่แต่ผักขี้เหล็กเฉยๆ เอาอย่างนี้ถ้ายายไม่ชอบ ยายก็แบ่งออกไปกินคนเดียวสิ ที่เหลือฉันจะกินกับยายฝนเอง ฉันน่ะชอบ ฉันว่าหอยขมมันเข้ากันดีนะ เมื่อตาบึ้งพูดออกมาแบบนี้ทำให้ยายล้อมเก็บผักขี้เหล็กวนไปอย่างน่าบึ้งบึ้ง ในช่วงนั้นทั้งสามคนก็ได้ช่วยกันเก็บยอดขี้เหล็กกันอย่าง มีความสุข ป้าฝนเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะขัดคอขัดใจยายล้อมเลย แต่ไฉนได้ด้วยจิตใจของตัวเองก็ชอบยอดผักขี้เหล็กอยู่แล้วทำให้ป้าฝนตามไปกินด้วยที่บ้านของตาบึ้งและยายล้อมค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปน่ะฉันจะไปเอาหอยขมอยู่ที่บ้านก่อนนะจ๊ะตาบึ้ง แล้วฉันจะตามไปที่เถียงนาตาก็แล้วกัน ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวตากับยายล้อมจะต้มไว้รอก็แล้วกันนะเองอย่าไปนานล่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันการ ฉันขี้เกียจรอน่ะ จ้าคุณตาบึ้ง เมื่อป้าฝนคุยกับตาบึ้งเข้าใจและรู้เรื่องโดยที่ไม่สนหน้าตาของยายล้อมเลยในตอนนั้น ป้าฝนก็ได้ปั่นจักรยานเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะไปเอาหอยขมที่บ้านของตัวเอง ด้วยความอยากของแสลงป้าฝนทำได้ทุกอย่างค่ะตามใจปากตัวเองอยู่แล้ว ไม่นานตาบึ้งกับยายล้อมก็ไปที่เถียงนาของตัวเองที่เคยพักผ่อนอยู่ วัวของทั้งสองคนได้ ต้อนเข้าคอกกันหมดแล้วในช่วงนั้นเป็นช่วงเย็นๆ ทั้งสองคนก็ได้เริ่มประกอบอาหารช่วยกันอย่างมีความสุขคนละไม้ละมือ เพื่อที่จะช่วยกันให้ได้กินเอิ่มกินเต็มเร็วๆค่ะ ครู่หนึ่งป้าฝนก็ตามมาที่เถียงนาตาบึ้งนอกจากหอยขมแล้วป้าฝนก็นำผักบุ้งมาด้วยค่ะคราวนี้ยิ่งถูกใจตาบึ้งไปกันใหญ่เพราะตาบึ้งก็รู้ดีว่า ตัวเองจะไม่ได้แค่กินแกงยอดขี้เหล็กอย่างเดียว ป้าฝนเมื่อไปถึงที่เถียงนาของตาบึ้ง ตาบึ้งเอ้ยต้มเสร็จหรือยังน่ะ อ๋อ ต้มเสร็จตั้งนานแล้ว รอเองอยู่นั่นแหละ ว่ายังไงล่ะไหนหอยขมของเองน่ะ ก็นี่ไงจ๊ะตา โอ้โหหอยขมของเองเนี่ยลูกใหญ่จังเลยนะ ดูท่าทางจะหัวใหญ่มากเลยเนี่ย จ๊ะตาฉันน่ะไปงมมันมากับมือ และฉันน่ะมาเห็นยอดขี้เหล็กที่พวกตากำลังจะเก็บไปแกงทำกินฉันก็น้ำไหลไหลเลยทีเดียวเพราะฉันคิดเห็นหอยขมที่บ้านของฉันน่ะจ้ะตา อ๋อตาเข้าใจแล้วล่ะยายฝนเอ้ยถ้างั้นก็นำไป แกงใส่กันเลยไป ได้จ้ะตาเดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้กินเลยนะจ๊ะพวกตากับยายก็รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉัน ไม่แค่จะแกงยอดขี้เหล็กให้กินนะจ๊ะตาฉันจะมีส้มตำให้กินด้วยเนี่ยฉันเอาผักบุ้งมากลับแกล้มด้วยนะ เมื่อป้าฝนได้พูดถูกคอถูกใจตาบึ้งจนทำให้ตาบึ้งอยากอึกน้ำลายด้วยเลยทีเดียว การทำอาหารครั้งนี้ ตาบึ้งหนีไม่รอดแน่จากฝีมือของป้าฝนค่ะส่วนยายล้อมเองก็ไปทำภารกิจของตัวเองเอาเวลาว่างที่เคยทำ ไปคอกวัวบ้างเก็บขี้บูนวัวบ้างตามประสาคนแก่ที่เคยทำทำกันมาตลอดทั้งปีค่ะ แต่ก็น่าทึ่งที่ป้าฝนเองได้เข้าไปเห็นที่เถียงนาของตากับยายคู่นี้แล้ว ดูสะอาดเอี่ยมมาก ทั้งสองคนรักสะอาดมากค่ะ ป้าฝนเองก็อยากจะอยู่ต่อเมื่อเห็นเถียงนาของตาสะอาดเอี่ยม ทำให้ผิดหูผิดตากับคนแก่วัยนี้มากเลยค่ะ นึกไม่ถึงเลยว่าตาบึ้งจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนเหมือนกัน แลดูเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ แต่พอได้มาสัมผัสแล้วทำให้ป้าฝนรู้ว่าตาบึ้งคนนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ เมื่อตาบึ้งถอดเสื้อคลุมออกแล้ว ยิ่งทำให้ป้าฝนเห็นกล้ามใหญ่ของคุณตาเป็นมัดๆที่ซ่อนเร้นไว้ข้างในอยู่ตั้งนาน พางแลดูใส่เสื้อคลุมแล้ว ดูตาบึ้งรูปร่างเพียวบางๆเอง แต่ในเมื่อเห็นคุณตาถอดเสื้อคลุมออกหมดแล้ว มันช่างผิดหูผิดตา ป้าฝนซะเหลือเกิน ป้าฝนชักจะอยากลิ้มลอง กล้ามของคุณตาแล้วละสิในตอนนั้นค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หอยขม น้ำนัวๆอย่างอร่อยได้เสร็จสมบูรณ์แบบจากฝีมือของป้าฝน ตามมาด้วยส้มตำที่มีรสเด็ดอร่อยอร่อยจากฝีมือของป้าฝนเหมือนกัน ป้าฝนนำมาใส่ถาด และนำช้อนบ่วงมาคอยซดน้ำนัวๆ ทั้งสามคนได้รับประทานอาหาร แล้วป้าฝนเองก็อยากจะลองใจคุณตาบึ้งเหมือนกันว่าคุณตาบึ้งชอบรสแบบนี้หรือเปล่าค่ะ ป้าฝนนำหม้อแกงขี้เหล็กหม้อใหญ่ๆนำไปตั้งข้างๆคุณตาที่กำลังนั่งอยู่เถียงนา เมื่ออยากให้คุณตาได้ลิ้มรสก่อนคุณยายล้อม ตาเป็นยังไงบ้าง ชิมดูแล้วรสชาติมันอร่อยไหม หรือว่าขาดเหลืออะไรที่ฉันต้องได้ปรุงเพิ่ม เสียงป้าฝนถามคุณตาบึ้งขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่คุณตาบึ้งกำลังใช้ช้อน ชิมรสซดน้ำนัวๆจากแกงผักขี้เหล็กค่ะ มันก็อร่อยดี ตาไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มานานแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง มันได้กลิ่นนัวๆของหอยขมเข้าไปยิ่งเข้ากันดี ตาบอกแล้ว ว่าสูตรเนี้ยเด็ดอร่อย ทำให้ป้าฝนถึงกับหัวเราะขึ้นมาอย่างเสียงดังในช่วงนั้นเหมือนป้าฝนจะพอใจมากค่ะ จากนั้นแกงยอดผักขี้เหล็กของป้าฝน ก็ได้ กินกันอย่างเต็มอิ่มหนำสำราญ หมดทั้งหม้อเลยค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามผลงาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ